เบลส
อาควา
วิน ชายนี่
ร็อกกี้
ผู้พิทักษ์รักโลก
ณกรีนแลนด์ ดินแดนเร้นลับที่อยู่มิติหนึ่งของโลก ว้าวว้าวว้าววันนี้ที่กรีนซิตี้มีจัดงานแฟชั่นโชว์ ทุกคนแต่งชุดสวยๆ มากันเต็มไปหมดเลย
เอ๊ะ อะไรนะ
โอ้ ยกำลังสบายแท้ๆเลยเชียว ใครกันนะมาทำเรื่องชั่วร้ายเอาตอนนี้ไหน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 ขอดูหน่อยสิ โอ้ย อะไรกันเนี่ย เจ้าปีศาจตัวยักษ์นั่นมาจากไหนกัน บุกมาทำลายงานแฟชั่นโชว์ แถมทำร้ายพวกชาวเมืองด้วย ต้องรีบติดต่อพวก Guardian 5 ให้ไปช่วยเหลือด่วนๆเลย
พวกเรามาช่วยแล้วทุกคน
Water Bomb
Flaming Blast พลังของพวกเราทำอะไรมันไม่ได้เลยอะ
ตัวของมันมีกรอบที่แข็งแกร่งอยู่ ลักษณะใสๆคล้ายกับแก้ว แล้วก็กระป๋องอลูมิเนียมเลยนะ
เดี๋ยวฉันจะปล่อยพลังหลอกล่อเจ้าปีศาจให้ ฝากเธอสำรวจตามตัวของมันดูเพื่อหาจุดอ่อนทีนะ
ได้เลย
เฮ้ยทางนี้เจ้าปีศาจแฮ่ดูนี่สิ
รูปร่างแบบนี้มัน เหมือนกันกับปูเสฉวนเลยนี่นา เพราะมันไม่อยู่ในเปลือกหอยเหมือนปกติ พวกเราก็เลยดูไม่ออกว่าเป็นตัวอะไร ทุกคน ฉันคิดว่าปีศาจที่บุกเมืองอยู่ตอนนี้ต้องเป็นปูเสฉวนไม่ผิดแน่ ชายนี่ มาช่วยฉันสืบหาสาเหตุของเรื่องนี้ที่ทะเลหน่อยนะ เจอกันที่ทะเลนะ
ได้เลยจ้า
นี่เด็กๆ ทางนี้ทางนี้ เจอแล้วปูเสฉวนสุดน่ารัก ดูสิ มันอยู่ในเปลือกหอยสวยมากเลย ลองจับมันขึ้นมาดูใกล้ๆสิ
ว้าว
เจ๋งไปเลย
วันนี้ฉันดำน้ำมาทั้งวันยังไม่เจอปลาเจ๋งๆเลย ได้เจอปูเสฉวนบนชายหาดแบบนี้ โชคดีมากเลย พวกเรารีบเก็บปูเสฉวนกลับไปกันดีกว่า พวกมันสวยขนาดนี้ เดี๋ยวจะมีคนมาแย่งนะ ปูเสฉวนน่ารัก รีบๆจับ จับไปเยอะๆ ปูเสฉวนน่ารัก รีบๆจับ จับไปเยอะๆ
ปูเสฉวนน่ารัก
ปูเสฉวนน่ารัก
รีบรีบจับจับไปเยอะๆปูเสฉวนน่ารัก
รีบๆจับจับไปเยอะๆ ปูเสฉวนน่ารัก รีบๆจับจับไปเยอะๆ
รีบรีบจับ จับไปเยอะๆ
Freeze Time ผู้พิทักษ์จิ๋วช่วยบอกให้ทุกคนรู้ถึงประโยชน์ของปูเสฉวน และสิ่งที่ควรทำเพื่อช่วยเหลือปูเสฉวนทีนะ
รับทราบค่ะ
รับทราบครับ ทะเลสวยจัง
จริงด้วย เวลาที่มาเที่ยวทะเล หลายคนอาจจะเคยเจอกับสัตว์ตัวเล็กๆตัวหนึ่งที่อาศัยอยู่ตามชายหาด ลักษณะของมันคล้ายๆกับปู มันมีชื่อว่าปูเสฉวนนั่นเอง ปูเสฉวนมีส่วนท้ายของลำตัวที่อ่อนนุ่ม มันเลยต้องเข้าไปอยู่ในเปลือกหอยที่มีความแข็งเพื่อใช้เป็นเกราะป้องกันตัว และให้ความชุ่มชื้นแก่ร่างกาย ปูเสฉวนจะกินพืช ซากสัตว์ เช่น ซากปะการัง และซากหอย เป็นอาหาร มันจึงเป็นเหมือนผู้ทำความสะอาดชายหาด เปลือกหอยเป็นเหมือนบ้านของปูเสฉวน ถ้าปูเสฉวนอยู่นอกเปลือกหอย ก็จะตายอย่างรวดเร็ว เมื่อคนเราเก็บเปลือกหอยไปใช้ ทำสิ่งต่างๆ แถมยังทิ้งขยะมากมาย ลงที่ทะเล และชายหาดอีก ปูเสฉวนจึงขาดอาหารและที่อยู่อาศัย ต้องไปอาศัยในขยะที่คนทิ้งไว้ ในขวดแก้ว ขวดพลาสติก กระป๋องโลหะ มีปูเสฉวนจำนวนมากที่ตายลง เพราะถูกขังอยู่ในขยะ โดยเฉพาะพลาสติก
และมีปูเสฉวนจำนวนมากที่ถูกจับไปเป็นสัตว์เลี้ยง จับไปขาย ทำให้ปูเสฉวนลดลงเรื่อยๆ เวลาพวกเรามาเที่ยวที่ทะเล ถ้าเจอปูเสฉวน พวกเราสังเกตดูมันอย่างระมัดระวังได้ แต่ไม่ควรจับมันกลับไป ไปนะน้องเสฉวน และไม่ควรเก็บเปลือกหอยหรือซากปะการังที่เป็นที่อยู่และอาหารของปูเสฉวนกลับไปด้วย ถ้าปะการังมันจะเป็นแท่งๆ
เก็บกลับบ้านไม่ได้นะ
แล้วก็อย่าลืมช่วยกันรักษาความสะอาดของทะเลและชายหาดโดยการไม่ทิ้งขยะต่างๆด้วยนะ
ฉันไม่อยากจับปูเสฉวนกลับไปแล้วอะ
ฉันด้วย ฉันว่าปล่อยพวกมันไปที่เดิมดีกว่า
ตายแล้วตายแล้ว พวกเธอมัวทำอะไรกันเนี่ย ดูสิ ปูเสฉวนหนีลงรูหายไปเกือบหมดแล้ว ถ้าไม่รีบจับตอนนี้ เดี๋ยวจะจับไม่ทันแล้วนะ คิดดูสิ ระหว่างได้ปูเสฉวนสวยๆ น่ารักน่ารักไปเลี้ยงที่บ้าน เล่นกับมันอย่างมีความสุข กับปล่อยมันกลับไป และกลับบ้านตัวเปล่า แบบไหนสนุกกว่ากัน
อืม เอ่อ
คือว่า
ฉันว่าพวกเราปล่อยให้พวกมันได้อยู่ตามธรรมชาติ อยู่ที่บ้านของมันที่นี่ดีกว่านะ
ใช่ใช่ใช่ แค่พวกเราได้มาเที่ยวทะเล แล้วเจอกับปูเสฉวนก็สนุกและมีความสุขมากแล้ว เดี๋ยวคราวหน้า พวกเราค่อยมาหาพวกมันใหม่ก็ได้
โอ้ยไม่ได้เรื่องเลยเด็กพวกนี้ เดี๋ยวฉันจับปูเสฉวนที่เหลือเองก็ได้ แล้วฉันก็พ่นขยะทิ้งไว้ที่ชายหาดตรงนี้เรียบร้อยแล้ว แถมฉันยังเก็บเปลือกหอยที่ชายหาดมาหมดแล้วด้วย เดี๋ยวพวกปูเสฉวนที่ไม่มีบ้านอยู่ ติดอยู่ในขยะและโกรธแค้นที่โดนจับขังก็จะกลายเป็นปีศาจเพิ่มขึ้นเพิ่มขึ้น และช่วยฉันถล่มเมืองแล้ว <laughs> โอ้ย
พวกฉันไม่ปล่อยให้นายทำเรื่องชั่วร้ายแบบนั้นได้แน่นอน Mr.Bad เอาเปลือกหอยคืนไปเลยคุณปูเสฉวน เย้
Storm Breaker!
เก็บขยะเรียบร้อย
ด้วยความช่วยเหลือของผู้พิทักษ์จิ๋วทำให้คุณปูเสฉวนที่กลายเป็นปีศาจอาละวาดอยู่ในเมืองได้บ้านเปลือกหอยคืนทุกตัวเลยกลับมาเป็นปูเสฉวนปกติที่ใจดีกันหมดแล้วไม่มีใครช่วยนายทำเรื่องไม่ดีแล้วล่ะ Mr.Bad
น้อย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 พวกแกมาทำลายแผนการของฉันหมดแล้วไม่ยอมฉันไม่ยอมฉันจะต้องกลับมาจัดการพวกแกทุกคนเลยแต่ตอนนี้เพ่นก่อนละกันเอาทรายไปกินซะย่า โอ้ยโอ้ โอ้ยไม่ไหวแล้ว
ถ้าพวกเราจับปูเสฉวนกลับบ้านไป ถึงจะแค่คนละตัวสองตัว แต่ถ้าจับกันหลายๆคน ปูเสฉวนก็อาจจะลดจำนวนลงเรื่อยๆ แล้วก็อาจจะสูญพันธุ์ได้เลย
แล้วทุกคนก็ไม่ควรเก็บเปลือกหอย ซากปะการัง หรือแม้แต่ทรายที่มีเยอะๆที่ชายหาดไปจากทะเลด้วยนะ
และที่สำคัญอีกอย่างก็คือ ห้ามทิ้งขยะที่ชายหาดหรือทะเลเด็ดขาดนะ
เข้าใจแล้วครับ
ได้เลยค่ะ ทุกคน นี่คือเฟิร์ส ลินิน ผู้พิทักษ์จิ๋วใจดีที่มาช่วยบอกข้อมูลเรื่องปูเสฉวนให้กับพวกเรา ขอบคุณมาก ๆ เลยนะ ผู้พิทักษ์จิ๋ว
ขอบคุณครับ
ขอบคุณ
ปูเสฉวนมีประโยชน์ต่อสิ่งแวดล้อม อย่าจับมันกลับบ้าน
ปล่อยให้พวกมันอยู่ที่ชายหาดอยู่กับพวกเราไปนานๆนะ